สุโข ปุญญัสสะอุจจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ วัดเขาสอยดาวเหนือตำบลทรายขาวอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีโดยพระครูวิบูลย์ธรรมโมภาสเจ้าอาวาสขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมสร้างมหากุศลใหญ่ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถวัดเขาสอยดาวเหนือซึ่งในปัจจุบันกำลังดำเนินการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องและในการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์นั้นต้องใช้ทุนทรัพย์จำนวนมากจึงขอเชิญชวนขอบอกบุญพุทธศาสนิกชนผู้ใจเป็นกุศลร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีทอดถวายในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิการ่วมจองเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญใหญ่ในครั้งนี้ได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่านสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระครูวิบูลย์ธรรมโมภาส ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง ห้า หก เจ็ด แปด หรือที่ไวยาวัจกรวัด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สาม สาม เก้า เก้า หก ท่านผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี ห้า หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ชื่อบัญชีวัดเขาสอยดาวเหนือร่วมงานบุญมหากุศลใหญ่ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีสมทบทุนสร้างอุโบสถวัดเขาสอยดาวเหนือในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่